ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ มาพบกับหนูน้อยเช่นเคยนะคะ กับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ มาสายแน่กับว่าเป็นหยังเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าแอดมินเลิกงานเดึกเนาะจ้า เลิกสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มทุกวันเนาะจ้า ก็เฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ละจ้า เป็นงานรับเหมาเนาะจ้าเนาะ รับเหมาเย็บเสื้อผ้างานก็เร่งเนาะจ้าเนาะ งานเร่งตลอดจ้า งานหลาย มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ แต่เบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะจ้า เลขฮานอยผลของเมื่อวานเนาะจ้า แอดมินเจาะบ่เข้าอีกแล้วนะจ้า สองวันติดแล้วนะคะ แอดมินเจาะบ่เข้านะจ้า เลขเข้าเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอดมินเจาะบ่เข้า เข้าที่ชุดกันเนาะจ้า ฮานอยรอบพิเศษเนาะจ้าเนาะ เก้าเจ็ดหกนะจ้า ข้างล่างสามเจ็ด ข้างบนเก้าเจ็ดหกนะคะ ข้างล่างสามเจ็ด เข้าที่ชุดกันเนาะจ้า หกเจ็ดโตกลับ เลขในตารางมาเนาะจ้ะเนาะ เก้าหกเจ็ดสามโต รอบปกติบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ บ่เข้าบ่มา มาแค่ตัวเด่นเนาะจ้ะ รอบปกติ รอบ วี ไอ พี ห้าหกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ข้างล่างสามสาม มาเลขเบิ้ลเนาะจ้ะเนาะ ระวังเบิ้ลเนาะจ้ะ ช่วงนี้ระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลเด้อจ้ะเด้อ ห้าหกหนึ่ง ได้หกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ชุดกันเมิดเลยเนาะจ้ะ เลขในตารางมาหกหนึ่ง ห้ากับมาเนาะจ้ะเนาะ ห้าหกหนึ่ง บ่ได้เจาะให้เนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับท่านใดสิสั่งปลาแห้งแอดมินเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้แอดมินกะ เปิดรับออเดอร์เนาะจ้ะเนาะ สั่งของประมาณสิ้นเดือนเนาะจ้ะเนาะ ของมาฮอดแอดมินกะสิจัดส่งให้ประมาณสิ้นเดือนเนาะจ้ะเนาะ เลขเด่นในตารางมื้อนี้เนาะจ้า เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ สี่ห้าเก้าศูนย์สองสามนะคะ เด่นสี่และรองห้านะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วยังบ่ได้ไปกดติดตามเพจแอดมิน แอดมินก็ฝากเพจอีก ทางหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปกดติดตามเพจแอดมินไว้เด้อจ้าเด้อ ทางนั้นก็สิมีเลขไทยเลขฮานอยเลขลาวเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยแฟนเพจเด้อจ้าเด้อซื้อเพจแอดมินเด้อจ้าไปกดติดตามไว้ได้เด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สั่งปลาแห้งทางเพจเนาะจ้าเนาะ ให้ทัก ข้อความเพจเนาะจ้าเนาะ ทักแชทข้อความเพจมาหาแอดมินเนาะจ้าเนาะแอดมินจังสิเห็นเพราะว่าบางเทื่อใต้คอมเมนต์แอดมินกะบ่เห็นเนาะจ้าเนาะ บ่มันบ่แจ้งเตือนเนาะจ้า ทักข้อความทางเพจเนาะจ้าเนาะหรือว่าจะ ทัก ไอ ดี ไลน์ แอดมินเข้ามาก็ได้เนาะจ้าเนาะหรือว่าจะโทรมาก็ได้เนาะจ้าสั่งปลาแห้งเนาะจ้าเนาะ ถ้าบ่ทักข้อความแอดมิน สิบ่บ่เห็นเนาะจ้าเนาะสิบ่เห็นข้อความ ถ้าไปคอมเมนต์ บางเทื่อแอดมินกะบ่เห็นเนาะจ้าเนาะมันบ่แจ้งเตือนนอกจากแอดมินสิเลื่อนหาเบิ่ง กว่าสิเห็นกะ สองสามมื้อเนาะจ้าเนาะ จับวินชุดเด่นเลยนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี สี่ห้า สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม นะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็สองสามนะคะ เลขฮานอยนะคะ รวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ รอบพิเศษและปกติ วี ไอ พี นะคะ ต่อไปแอดมินสิเน้นสิเจาะให้เนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ บางมือก็เข้าชุดที่แอดเน้นนะจ้า บางมือก็บ่เข้าชุดที่แอดเน้นเด้อจ้าเด้อ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาไปเก็งกันดีๆแล้วจ้าเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ